สัมพุทธัสสะ ปุพพันเหปิณฑปา ตัญจะ สายันเหธัมมเทศนัง ปะโทเสภิกขุโอวาทัง อัทธรัตเตเทวปัญหนังเต ปัญเจวิเทกิเต วิโสเทติ ปุนิปุงขโวน ติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในเบื้องต้นนั้น ก็ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพ ก็คือคุณเฟ คุณนวรัตน์ หาญวิวัฒน์พงศ์ ซึ่งเป็นการเป็นประธาน ในปีนี้ และว่า ในปีต่อไปถ้าหากว่า ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพก็แจ้งความประสงค์ได้ สำหรับ วันนี้ ก็เป็น บุญ ทอดกฐินสามัคคี
ขออนุญาตหลานอยากมาทานเงิน
หรือเป็นบุญ kathina ทาน
โดย
ตามที่ท่านทั้งหลายได้สร้างกันโดยทั่วกัน
ทาน
การทอดกฐินนี้เป็นประเพณี
ผู้เฒ่า
มาเป็นเวลายาวนาน แม้ว่า รูปร่างหรือวิธีการ จะเปลี่ยนไป ก็เปลี่ยนไปตามกาลสมัย อารมณ์ได้บางทีอาจจะเครียดไปนะ เครียดไปตั้งใจไปการเทศออกมาอาจจะไม่ดีทีนี้บรรยากาศมันเป็นใจทำให้อารมณ์ธรรมชาติมันออกมาก็เป็นเรื่องที่ดี นะ <laughs> นะก็ kathina ทานเนี่ยเป็นทานที่มีความสำคัญมากเลย ทำไมถึงว่ามีความสำคัญ เพราะว่า หนึ่ง ปีหนึ่งมีหนเดียวมีครั้งเดียวทำ
ผมก็ คนสุดท้ายก็เป็นลูกพี่ลูกน้องผมชื่อสุวิทย์สุตระกูล ก็มีแค่นี้นะครับที่ผมอยากจะกราบผม ขอบคุณมากครับ
เอาผ้าไตรไว้เหมือนประธานเนี่ยนะ พนมมือไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ได้กล่าวนโมสามจบพร้อมๆกันนะหลังจากนั้นก็ให้กล่าวตามประธาน เป็นวรรคไปนะโยมนะวรรคตามลูกน้ำที่อาตมาทำไว้นะนะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต สปริวารัง kathina ทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุพันเต สังโฆ อิมังสปะวิรารัง kathina ทุสัง ปะคิดคันหาตุ ปะคิขะเหตวาจะ อิมานาทุเสนะ กะทินังอัฏฐรตุ อัมหากัง ทิคะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าบริวารทั้งปวงนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินทาน กับทั้งบริวารทั้งปวงนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติสนิทมิตรสหาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
เมืองใกล้เมืองไกล ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้า kathina ทาน เป็นของบริสุทธิ์ ก็แลผ้า kathina ทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภากาศ แล้วแลตกลง ในที่ประชุมสงฆ์ว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ ตามพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาต ให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่ง kathina ภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้ พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณาไว้ว่า ให้ พระภิกษุรูปหนึ่ง ผู้ประกอบด้วย ศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ให้พระภิกษุรูปนั้น จึงจะทำ kathina ภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะยอมให้พระภิกษุ รูปหนึ่ง จงพร้อมเพรียงกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้น เทิน
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรที่จะน้อมถวาย แด่พระครูวินัยธรทูลถวายวชิรญาโน ผู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถที่จะกระทำ kathina ภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากภิกษุรูปใดไม่เห็นสมควร จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ ขอให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันเทิน สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตุ เมภันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะ kathina ทุสังอุปนัง ยาติสังฆัสสะปัตตะลัง สังโฆอิมัง kathina ทุสังอายสัมมโนวัติวิหารัสสะ ตเตยะ อภิตังปัจจริโต เอสายเต สุนาโตเมปันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะ kathina ทุสังอุปนัง สังโฆอิมัง สังโฆอิมัง kathina
ครับเอ่อถถถวายเสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เดิมเลยนะครับเพราะว่า ครับ องค์
ป้าจุกคุณลุงประจวบนะ คุณลุงประจวบก็ถวายองค์แรกเลยนะเป็นองค์แรกเลย อ่าตรงนั้นองค์นี้ก็ได้องค์ที่สององค์ที่สอง ถวายถวายนั่นแหละถวายยกถวายด้วยกันนะมาถวายองค์ที่สาม องค์ที่สาม อันดับต่อไปก็คุณเทียมจันทร์คุณนงนาคคุณแจ๋วกรสุวรรณนะนะ ไม่ทราบว่ามีตัวแทนว่าอย่างนั้นมาถวาย ตัวแทนถวาย โยมเทียมจันทร์นะคุณนงนาคนะ อันที่สองคุณธนพันธ์แคมเบล เนี่ยแคมเบล คุณธนพันธ์แคมเบล
คุณตุ๋ยไปถวาย
เอาวันที่ห้า